สวัสดีครับเพื่อนๆ สู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนั้นเนาะครับ ลมมาแฮงๆ ครับผม ย้านแต่กล้วยเฮาล้มเนาะครับ นี่ครับ บ่ย้านจั่งใดครับ กำลังเป็นเครือนี่ครับ เครือกล้วยเนาะครับ นี่ครับผม มื้อนั้นเนาะ ลมมาอย่างแฮงเลย ฟ้าวมาเบิ่งเนาะครับ กลับมาจากเฮ็ดงาน ฟ้าวแล่นมาเบิ่ง โอ้ย เห็นแต่ต้นเนาะครับ โก่งโขงโหน่งอยู่ ดีนะครับ ที่เขาบ่หัก พอฮอดยามมื้อเช้ามาเนาะครับ ฟ้าวหาหลักทันทีครับนี่ครับ ฟ้าวหาหลักหาไม้ครับผม นี่ หาหลักหาไม้มาแล้วเฮาก็ค้ำไว้เนาะครับผม นี่ครับผม มัดเชือกไว้พร้อมครับ นี่ครับ มัดเชือกไว้พร้อม ดีนะครับ ที่บ่หัก เบิ่งติล่ะครับ หอมทองอย่างดีเลยเลยครับนี่ นี่ครับผม หอมทองเฮาเนาะครับ ดีนะครับ ที่บ่หัก ถือว่าป้องกันได้แบบฉิวเฉียดอีหลีครับ มื้อนี้บัดนี้ครับ บัดนี้ มื้อนี้นี่ รินมาตั้งแต่มื้อเช้าเลยครับนี่ พอฮอดตอนนี้ก็ยังรินปรอยๆ อยู่เลยครับ ตกค่อยตกแฮงนะครับ สลับกันไปสลับกันมา จักหน่อยก็แฮง จักหน่อยก็ค่อยครับ แต่ว่าสิค่อยซะส่วนมากล่ะครับ ดีอีกอย่างหนึ่งครับผมเพื่อนๆ พื้นไฮ่พื้นนาเฮา ข้าวก็สิพอได้ถืกน้ำแหน่จักหน่อยนะครับ แล้วก็ดีอีกข้อหนึ่งก็คือ เฮาค้ำกล้วย ค้ำไว้ได้ทันเนาะครับผม นี่ครับ ถ้าหากเฮาเฮ็ดบ่ทันนี่ หักแท้ๆ ครับผม กำลังเป็นปี กำลังออกเครือนี่ครับผม ต้องฟ้าวค้ำทันทีเลยครับผม ถ้าจั่งซั้นเนาะครับ หน้านี้เนาะครับ ยิ่งเป็นหน้าฝน ถ้าเฮาเฮ็ดช้านะครับผม ถ้าเฮาเฮ็ดช้านี่ รับรองว่าหักโค่นนะครับผม หักโค่น ยิ่งเป็นหน้าฝนยิ่งแล้วนะครับ แฮ่งหักโค่นเร็วครับผม ลมมาแต่ละเทื่อเนาะครับ บอกบ่ถืกครับผม ห่าลางเทื่ออาจสิค่อย ห่าลางเทื่ออาจสิแฮงเนาะครับ แต่เฮาป้องกัน นี่ครับผม ป้องกันหาแนวค้ำไว้ก่อนครับผมนี่ ป้องกันหาแนวค้ำไว้ก่อน เฮ็ดแบบนี้เนาะครับ พืชผลของเฮาก็สิลดความเสียหายได้เนาะครับผม นี่ครับ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆ นะครับผม มื้อนี้เนาะครับ ก็พา เพื่อนๆ เนาะครับ มาเบิ่งกล้วยหอมทอง มาเบิ่งการค้ำของเฮานะครับผม ว่าเฮาค้ำได้ ทัน ลมทันฝนบ่ครับผม บังเอิญนะครับผม ลมมาแฮง แต่ว่า เขายังต้านทานได้อยู่ครับผม ฟ้าวหาไม้เลยครับ ฟ้าวหาไม้มาค้ำเลยครับผม เป็นแมงอิหยังเนาะครับนี่มานี่ เป็นบ่งตัวครับนี่ แมงบ่งตัวครับนี่ เอาออกทันทีเลยครับ เอาออกเลยครับ พากันมาตอมนี่ครับ พากันมาอยู่ ง่ากล้วยของเฮาเนี่ยครับ ฟ้าวเอาออก ฟ้าวกำจัดเลยครับผม ก่อนเขาสิออกลูกเนาะครับผม นี่ก็ขอบคุณเพื่อนๆ สุผู้สุคนนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะครับผม ป๊าด ทางนี้มาครับ ถืกแมงเจาะเด้ครับนี่ ถืกแมงเจาะ ถืกบ้งเจาะนี่ครับผม ฟ้าวตัดทิ้งทันทีครับผม กำลังออกเครือกำลังออกปี กำลังเป็นเครือนี่ครับผม ต้องฟ้าวตัดออกทันทีเลยครับผมนี่ กำจัดครับผม มา เฮาไปหามีดมาตัดก่อนครับ ไปหามีดมาตัดก่อน นี่ครับผม แบบนี้นะครับเพื่อนๆ แบบนี้ครับ เราต้องหามีดเนาะครับ มา ตัดออกทันทีเลยครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับผม หาขามาตั้งกล้องก่อนครับ บัดนี้เฮาก็สิ ตัดออกเลยครับ มีฮอดแมงบ้งครับผม แมงบ้ง ลงใบกล้วยของเฮานะครับ ฟ้าวตัดออกทันทีเลยครับผม มาครับ เฮามาตัดออกครับบัดนี้ นี่ครับผม อย่างหลายเลยครับนี่ นี่ครับ อย่างหลายเลยครับ ดีนะครับ เฮาพ้อก่อนนี่ครับ พากันมากัดกินใบกล้วยของเฮาเนาะครับ ว่าอยู่ แมงบ้งมาแต่ไสครับ สังเกตเบิ่งคักๆ แล้วนั่น มาหากินใบกล้วยของเฮาเนาะครับ ดีนะครับ ที่เฮามาส่องเบิ่งครับผม พ้อจะๆ ว่างหั้นเนาะครับ ตัดทิ้งทันทีเลยครับผม มีอีกบ่นี่ เฮาเปิดเบิ่งกัน น่าจะเบิดแล้วเนาะครับ เดี๋ยวเฮาตรวจตาเบิ่งอีกก่อนครับ นี่ครับผม ทางนี้สิมีบ่ เดี๋ยวเฮาเบิ่งดีๆ ก่อนครับ มันแมงอีหยังน้อครับนี่ แมงอีหยัง แมงเต่าทองครับ เอาออกเลยครับแมง นี่ครับผม เบิ่งแล้วเนาะครับ มาหากัดกินเนาะครับผม กำลังเป็นเครือเนาะครับ เฮาต้องดูแลจักหน่อยครับผม โชคดีเนาะครับผม ที่เฮามองเห็นก่อนนะครับ นี่ครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆ สุผู้สุคนนะครับผม มื้อนี้เนาะครับ ว่าสิมาเบิ่งเนาะครับผม กล้วยหอมทองว่าเฮาค้ำได้ทัน แต่ครับผม มาพ้อบ้งลงแมงลงแม่ครับ ตัดทิ้งทันทีเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ เอาทิ้งทันทีเลยครับ กำจัดเลย เฮาต้องเบิ่งดีๆ ครับผม นี่ บัดนี้เฮาต้องเบิ่งดีๆ ครับ บัดนี้ เหลือบางจักสองตัวสามตัวนะครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆ นะครับ สุผู้สุคนครับผม ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ถ้าเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดถูกใจให้นำด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม ขอบคุณครับ หาเบิ่งก่อนครับ หาเบิ่งก่อน มีอีกบ่ มีอีกบ่ สิมีอีกบ่ สิพ้ออีกบ่ บ้งไหมครับ ยังบ่พ้อนะครับผม มื้อรุ่นเฮาก็สังเกตเบิ่งอีกนะครับผม นี่ครับ ก็ขอบคุณครับ